สวัสดีครับทุกคนและแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับวันที่ทุกคนรอคอยจริงๆและผมก็สัญญากับทุกคนไว้จริงๆว่าถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะทุกคนก็จะรู้ไปพร้อมกับผมนะครับคือ ผมกำลังจะขอบิวแต่งงาน ผมก็คิดมาสักพักแล้วแหละครับแล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นแผนเซอร์ไพรส์สนุกสนุกตามสไตล์บ้านเรานะครับตามสไตล์บ้านบิวตามสไตล์ของทุกคนน่าจะอยากเห็นกันว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าผมขอบิวแต่งงานจริงๆแล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะต้องบอกก่อนว่าผมกับบิวเนี่ยคบกันมา7ปีกว่าๆนะครับกันยาปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่8นะครับก็คือ2558ถูกไหมกันยา2558เป็นเดือนที่เรารู้จักกันวันที่25นะครับเป็นวันแรกแล้วก็รู้สึกว่าเราเดินทางผ่านอะไรด้วยกันมามากมายพอสมควรเนาะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะบิวเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่คิดแผนเซอร์ไพรส์ได้แบบต้องเรียกเอาว่าแบบแยบยลแล้วก็แนบเนียนมากๆอ่ะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะเซอร์ไพรส์อะไรเขากลับเนี่ยเขาชอบจะแบบมีแนวโน้มว่าจะรู้ก่อนวันนี้มันก็เลยต้องเป็นแผนที่มันแบบค่อนข้างแยบยลนิดหนึ่งทุกคนคือเอาจริงๆผมอ่ะคิดแผนมาแบบ108 1,900ต่างๆนานามากๆแต่ว่ามันไปสะดุดอยู่ที่เหตุการณ์หนึ่งทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนเคยดูคลิปบิวนะเราจะไป พักที่บ้านพักพูลวิลล่าที่ชื่อว่าเป๋าเปยแล้วพอมันเป็นถึงคราวผมอ่ะจะให้ของวันเกิดอ่ะเฮียกับโบก็แซวว่าแบบถ้าเกิดว่าควักแหวนมาให้โดดลงน้ำเลยนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเหตุการณ์นั้นนะคือเหมาะมากแล้วผมอ่ะก็อยากจะสร้างสถานการณ์ให้มันเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนที่บ้านเนี่ยไม่มีใครรู้และเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นก็เลยให้ใครช่วยไม่ได้เลยนอกจากน้องผู้ช่วยเราสองคน เราจะให้แบงค์ add ไลน์นี้ไปเหมือนกับว่าถ้าเผอิญเขาขอดูแชทอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ยังมีเป็นรูปสุกิจแล้วกัน ที่เขาแคปไปว่าเป็นลูกค้าแจ้งไม่รู้หรอกว่าแบงค์ชื่อสุกิจ
โอเค
ใช่ป่ะติดต่องานไปคือเหมือนแบบติดต่องานคุณบิวหน่อยครับอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่อ่ะไม่รู้ว่ามันจะแบบไปกันการรับวันแม่ของแจ้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเหมือนว่าโอเค บิวต้องไป เหมือนที่ แบงค์ช่วยคิดอะคิดว่ามันเป็นโอกาสที่มันจะรวมทุกคนได้แล้วปกติแล้วบิวอะเป็นคนที่ชอบจัดแจงรวมทุกคนด้วยกันถ้าเกิดว่าพี่ไปชวนทุกคนเที่ยวเงี้ยแม่งโคตรแปลกเลยไม่ได้ก็คิดว่าประมาณเนี้ยน่าจะดีก็คือเหมือนกับ confirm งานให้บิวอะแต่ไม่มีตังค์จ่ายนะค่าคลิปเขาอะ <laughs> แล้วก็ให้เขาไปรวบรวมใช้กำลังภายในบอกให้โบไปเที่ยว <laughs> เฮียไปเที่ยว
อ่า ครับ
แล้วก็ไปเที่ยวกันก็คงไหลๆไปแล้วก็ค่อยไปเซอร์ไพรส์ที่นู่น Requirement ของ ลูกค้าคนนี้ก็คือแค่ว่าขอให้คุณบิวทำคลิปไปเที่ยวกับครอบครัวช่วงวันแม่
ครับผม
แบบว่าเป็นคลิปแบบเซอร์ไพรส์วันแม่คือทุกคนไปยืนอยู่แล้วเหมือนให้ของขวัญแม่อะไรเงี้ย feel นั้นนะนึกออกปะหมายถึงว่าคล้ายๆคลิปบ้านสวนอะไรเงี้ย
แล้วพี่ธนินเลือกเป็นที่ไหนครับ
พี่ว่าต้องให้บิวเลือกจริงๆพี่มีเลือกไว้แล้วแหละพี่คิดแผนไว้108,000แผนอะแต่ว่ายากมากเลยอะการที่จะให้ทุกคนไปอยู่รวมกันนะได้เดี๋ยวพี่บอกแต่ว่าวันนี้เราเป็นวันดีเดย์ที่เราจะเริ่มติดต่องานคุณบิวครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลูกค้านี่คือคนรับเรื่องไอ้คนที่เนียนที่สุดก็น่าจะต้องเป็นฝนมั้งก็เดี๋ยวลองดูเนียนๆไปเดี๋ยวไปหา product ที่มันมีข้อมูลค่อนข้างครบอยู่แล้วแล้วอาจจะส่งให้เขาแค่รูปเลยบอกว่าไอ้ข้อมูลตามนี้เลยค่ะคุณบิวครับ confirm งานครับ YouTube Full Review เดี๋ยวลองดูว่าพลังพิเศษของบิวจะไปสามารถรวบรวมทุกคนได้ไหมนะครับแผนการตอนนี้ของเรามีเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะเจอกันวันถัดไปครับ แจ้แป๊บนึงนะสรุปว่าคิว
เอ
15 16 ไปถ่ายงานอะไรนะของแจ้จะได้ให้แบงค์ลง
มี วาสลีน
อ้าวแล้ว product คืออะไร
โลชั่นวาสลีน
คลิปท่องเที่ยวใช่ไหม
วาส ใช่หนึ่งครั้ง
เราไปพักที่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวลูกค้า list มาให้
อ๋อแล้วก็มีทุกคน
โบขับตามไป
โบขับตามไป
แต่ยังไม่รู้สถานที่
อ้าว แล้วโบจะไปได้ถูกไหม
เพราะว่า ไปได้สิก็เขาเลือกไงไม่คือตอนเนี้ยเขาจะหาที่เขาโคไว้ก่อนถ้าเราไม่โอเคเราก็หาไปเองได้
อ๋อคือเขาออกให้
ก็เขาบอกว่าเขาจะ
ที่พัก
list มาให้ว่าเขามีดีลไว้ไหม
อ๋อ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเกาะมันนอกได้คือสวยแหละ
คือเกาะมันนอกอ่ะมันมีอะไรบ้างตกหมึกมันมีพายเรือมันมีแบบกิจกรรมเยอะดำน้ำด้วย
มันมีกิจกรรมดำน้ำมีพายเรือใช่ไหมตรงหาดข้างล่างอ่ะ
ดำน้ำโคตรใสเลยอ่ะแม่
น้ำใส อาหารก็อร่อยเนาะ
เขารู้สึกว่ามันจะสนุกอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบให้โบให้คำตอบอ่ะ ก็สรุปว่าทุกคนเนี่ยสามารถไปเที่ยวกับเราได้แล้วเราก็เป็นลูกค้าเนี่ยเดี๋ยว step ต่อไปก็คือเนี่ยเราติดต่อที่เกาะไว้แล้วบอกเขาไว้ว่าให้จัดซุ้มไว้ให้อะไรเงี้ยนะครับ confirm ทุกอย่างเรียบร้อยไทม์ไลน์ทุกอย่างเรียบร้อยเราเตรียมที่เราเรียบร้อยแล้ว เราก็รอเวลาที่เราจะต้อง approve สคริปต์เขาก็คือเวลาปกติแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะต้องส่งสคริปต์ให้ลูกค้า approve ก่อนคือถ้าเกิดว่าเขาทำมาแบบไหนและเราเห็นภาพไม่ตรงกันจะได้สื่อสารข้อมูลให้ได้ตรงกันคลิปออกมาจะได้เป็นภาพที่เข้าใจตรงกันไม่แน่ใจว่าเขาจะทำมาแบบไหนเดี๋ยวลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้แผนทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็แนบเนียนมากๆไม่มีใครรู้ไม่มีใครเอะใจผมคิดว่าบิวคงไม่เอะใจนะเพราะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้บิวแบบจะไม่สงสัยผมเลยเพราะว่าบิวคิดว่ามันเป็นงานจริงๆแล้วเขาคิดว่าเขาไปทำงานจริงๆเขาคงคิดว่าคลิปนี้ไปถ่ายงานก็คงไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีจ้า <laughs> เขาส่งสคริปต์มาให้ลูกค้าดูแหละ ซึ่งลูกค้าก็คือเรา เดี๋ยวเรามาดูสคริปต์ที่คุณบิวเขาทำส่งเราดีกว่า ว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดอะไรหลาย ๆ อย่างกลับไปเพื่อให้คลิปเนี่ยมันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เพราะว่าจริง ๆ ตอนนี้เนี่ยเป็นวัน อังคารนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันวันเสาร์ เดี๋ยวเราจะต้อง approve สคริปต์แหละ เพื่อให้เขาแบบอ่ะโอเค แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราให้น้องเขาซื้อตัว product มาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะตายใจมากๆว่าเราเป็นลูกค้าเขาจริงๆ คุณบิวเขาบอกว่า vlog ไปเที่ยวระยองเกาะส่วนตัวฉลองความสุขให้แม่ นี่ตามที่เราบีบไปเรียบร้อยว่าเอ้ยอยากให้มันเป็นวันแม่นี่ถือว่าทำงานตรงตามบีฟอยู่นะคุณบิวเราต้องเพิ่มเข้าไปว่าบิวรักตัวนี้มากๆไอตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ product หรอกแต่ว่าเป็นแบบรักเรามากๆรัก เรามากๆโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครไปดูคลิปบิวแล้วบิวพูดว่าบิวรักมากๆเนี่ยให้คิดไว้ว่าบิวรักลูกค้าคนนี้มากๆโอเคไหม เราจะกำหนดให้เขาต้องพูดเป็น message ของเขาว่าบิวรักตัวนี้มากๆไปไหนก็ต้องพกไปด้วยตลอดเลยขาดไม่ได้ นะขอเป็นบริเวณริมชายหาดวิวสวยๆค่ะ location ของเราครับทุกคนทุกคนให้แม่มายืนตรงกลางและพูดความในใจกับแม่เนื่องในวันแม่ปีนี้อวยพรแม่และมอบของขวัญให้แม่นี่แหละจุดที่เราต้องการ moment ที่เราสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมายืนรวมตัวกันอยู่หน้ากล้องตื่นเต้นจริงๆอ่ะทุกคนคือมันเป็น moment ที่ตื่นเต้นมากๆอ่ะบิวทำช่องมา5ปียังไม่เคยมีใครแกล้งเขากลับในช่องเขาเองอ่ะวันนี้แหละเซอร์ไพรส์ของจริง โอ้ยทุกคนตื่นเต้นมากอ่ะวันนี้เป็นวันก่อนเดินทางนะครับพรุ่งนี้คือวันที่เรา plan ว่าเราจะขอบิวแต่งงานนะทุกคนตามบีฟไหมขาวชมพู <laughs> นี่น่าจะเป็นชุดที่ใส่ตอนที่เซอร์ไพรส์กันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีชุดอื่นๆที่เตรียมไปเผื่อด้วยนะแล้วก็มีชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอถึงเวลาก็ตื่นเต้นมากจริงๆอะทุกคนจริงๆผมมีสั่งไอ้นี่ไว้นะอีกอันหนึ่งอันที่มันเป็นเหมือนที่ติดผมอะเวลอะที่มันจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าผ้าขาวอะที่เอาไว้ติดหัวเนาะเดี๋ยวติดไปด้วยนะครับแล้วก็แหวนเนี่ยจริงๆเราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่บิวชอบนะครับเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์วันพรุ่งนี้เนาะผมจำได้เลยอะ moment แรกที่เราพูดกับน้องผู้ช่วยเนาะว่าเราจะเซอร์ไพรส์เขาว่ามันเหมือนมันเป็นคำที่มันหนักปากอะมันพูดไม่ออกว่าแบบพี่จะขอบิวแต่งงานอย่างเงี้ย โอ้ตื่นเต้นมากอ่ะนี่คือผมยังไม่ได้คิดคำพูดที่จะพูดตอนที่เราจะให้ของขวัญแม่แล้วเราจะพูดมายังไงวะว่าแบบแม่ครับวันนี้อันนี้ของขวัญให้ม้าแต่ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งจะขอด้วยก็คือบิว <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นเช้าวันเดินทางนะ แล้วก็ทุกคนกำลังแบบอัดคลิปกันอยู่ข้างล่างเฮฮาบิวก็แบบว่ากำลังจะเดินทางแล้วก็พยายามเรียกแม่ออกมาพูด เกี่ยวกับ product อยู่ข้างหน้าบ้านนะทุกคน เบื้องหลังเบื้องหลัง ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาแวะปั๊มเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะถึงท่าเรือแล้วในอีก1 ชั่วโมง เราแวะปั๊มเราพอมีเวลานิดนึง ผมแวะมาซื้อกาแฟ จะบอกว่าวันนี้ที่โชคดีมากเลยอะคือ บิวใส่ชุดแบบพร้อมมากอะชุดแบบพลิ้วสวยอะขาวจั๊วะเดี๋ยวลองดูว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ตอนนี้เราแวะซื้อกาแฟเข้าห้องน้ำกันแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อนะ แล้วเดี๋ยวพอถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้ชมกันนะครับ เฮียเป็นไรครับ
เรื่องของเฮียเฮียก็กินกาแฟเป็นนะ
นี่ไงเฮียอเมซอนเฮียจะบอกว่าไม่ซื้อมาฝาก
โอ
แล้วดูห้น้าคือโคตรเหนื่อยเลยคุณบิวอยู่นู่น อยู่กับบีบี แวะปั๊มนี่ แวะปั๊ม ถ่ายให้ไง
อ๋อ
เอาไหม
มาเซเว่น
มาเซเว่นมาเซเว่นแวะปั๊ม
บีบีบอกว่าอะไรวะ
อ่ะ
เร็วๆสิมาเซเว่น เดี๋ยวไม่ทันเร็วๆเรามีเวลาน้อย
<laughs> เออใช่ไปเร็วบี10 นาทีลูก
มีขา
เนี่ยน้ำชานมไหม
ไม่สนนะอยู่กับโคบิว <laughs> เฮียรู้สึกยังไง
ขาที่พ่อลูก ควรต้องทำอะไรสักอย่าง
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่นอกสายตานะ
ใช่อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
โอ้โหสุดอะ
ฉัน
นักร้องเสียงทอง
นั้น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราหลอกเขาว่าเราจะมาเช็คห้องพักให้นะเราก็เดินมาดูจริงๆซุ้มที่เขาจัดไปให้เนี่ยคือตรงนี้เลยข้างหน้าหาดตรงนี้สวยๆนะครับน่าจะเป็นจุดที่วิวสวยที่สุดนะแล้วเขาก็จัดไว้ให้เราตรงนี้ผมว่ามันยากประมาณหนึ่งที่จะเดินมาคุยกันตรงเนี้ยอาจจะแบบเซอร์ไพรส์กันไปก่อนแล้วตรงนี้อาจจะมาถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ยนะก็ ลองดูครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเตรียมกับคนที่โรงแรมเขาไว้ด้วยประมาณหนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะโอ้ตื่นเต้นว่ะแต่วิวคือสวยมากแล้วอากาศคือดีมากท้องฟ้าคือเป็นใจไม่มีฝนเลย ทุกคนโคตรลุ้นเลยอะเกิดเรื่องใหญ่คือพอดีบิวเขาอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ก่อนก็เลยต้องให้น้องเนี่ยรีบแจ้งไปว่าลูกค้ากำชับมาว่าขอช่วงเย็นอะไรเงี้ยคืออยู่ดีบิวก็เหมือนเขาเหนื่อยแล้วเขาปวดท้องเขาท้องเสียเขาก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์แม่เลยแล้วค่อยไปเล่นเล่นเล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นบิวอะเขาจะต้องถ่ายหน้าที่พักเราแน่เลยหาดเล็กๆตรงนั้นอะแต่ว่าซุ้มเรามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะสิซุ้มเราอยู่ตรงนี้ โอ้ยเหนื่อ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 ย ทำไงดีงั้นเดี๋ยวรอดูครับว่าหวยจะออกแนวไหน <laughs> เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้นะครับคือตอนนี้มันหายใจไม่ทั่วท้องเลยอะคือทุกคนหลับกันหมดเลยนะตอนนี้แล้วผมอะเหนื่อยมากง่วงมากแต่นอนไม่หลับทุกคนคือมันตื่นเต้นอะแล้วมันก็คิดวนอยู่ในหัวว่าเราจะพูดอะไรบ้างจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยสรุปก็คือเราให้น้องอะบอกไปนะครับว่าทางแบรนด์เขาจัดซุ้มไว้ให้มาถ่ายตรงนี้มันช่วงเย็นๆนะครับน่าจะแบบกำลังดีเนาะก็เป็นแบบ มูดแบบสวยๆก็เดี๋ยวดูครับว่าเป็นยังไงน่าจะสวยจริงแหละแล้วก็มีซุ้มอะไรเงี้ยแล้วเราก็น่าจะบอกว่า เฉลยทุกคนก่อนเดี๋ยวกลัวทุกคนตั้งตัวไม่ทันถ้าเกิดว่าเราเซอร์ไพรส์เลยเราก็จะบอกว่าที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่วันนี้เนี่ยจริงๆเป็นแผนการของเราทั้งหมดเองนะครับแล้วก็ค่อยเฉลย ก็น่าจะเซอร์ไพรส์กันอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันครับอวยพรให้ผมหน่อย Wish me luck <laughs> นี่นะครับคุณบิวนอนปวดท้องนะครับช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะ
มาทุกคนมาถ่ายรูปรวมกันมาแล้ว เจ้าสาวอะไรครับผมมันเหมือนน้ำเต็มปากอะตอนนี้มันพูดไม่ได้อะ
แล้วจะมีอย่างนี้ทำไมเราถามอ่ะ
เฮียไปถามเจ้าของเกาะนู่นไป
โผล่ขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
ไม่มึงไม่ต้องเดามาถ่ายรูปรวมกันมา
ซุ้มนี้มันไม่เหมาะกับเราหรอกแก
เราต้องเป็นอะไรเพิง
เราคนเนี่ยอันนี้ซุ้มของเราอยู่นี่
ไม่ให้แม่อยู่ตรงกลางนี่บัวมาอยู่ฝั่งนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โพสท่าโพสท่า
หนึ่งสอง
ไม่คิดจะมีภาพเนี้ย
เกาะมันนอก
มีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนด้วยก็คือว่าจริงๆแล้วคลิปวันนี้ผมจัดทุกอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากทำก็คือ
แต่งงาน
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่งงานอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแหวน เฮ้ยแต่งงาน
เดี๋ยว ขอหยุดแป๊บนึง
ได้แต่งงานกันนะ
อะไรกันครับ ไอ้บ้าคือเฮียเนี่ยคุยกับธนินมาตลอดเมื่อไหร่จะถึงวันนี้ล่าสุดในคลิปก็เพิ่งพูดไป
พี่ธนินไม่บอก
แล้วไม่น่าล่ะพูดบอกผมก็คิดครับเฮีย
เป็นลม
แล้วว่ามาใกล้เร็ว
ไม่แจ้ตอบก่อนจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่มีลูกค้า คิดแผนขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็วางแผนกัน
มึงเนียนมากเลย
แล้วที่กูทาวัสลีนน่ะ
ไม่มี ก็นี่ไงลูกค้าบิวรักมากตัวนี้ชอบมากตัวนี้
โอ้ย
แล้วก็จัดถุงไว้ให้แล้ว
บิวจะยอมเป็นเจ้าสาวของธนินไหม
ทิ้งกระเป๋ากูเลย
เย้ ขาเต็มข้อเลย
เฮ้ยตื่นเต้น เข้าไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ย ไอ้บิว
อุ้ยสวยมาก
โอ้ย
อุ้ย
แล้ววันหนึ่งเธอนั้น ก็มา
อุ้ยสิ ไม่ถ่ายรูปหน่อยอุ้ยตื่นสั่นหมดเลย
เธอนั้นคุ้นตา
พี่นี่ไม่บอกใครเลยรู้ป่ะพอรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยบ้านเราอะ
บอกใครไม่ได้เลย มีรู้แค่ผู้ช่วยพี่
มาเซอร์ไพรส์กันถึง
ไม่เซอร์ไพรส์ที่สุดคืออะไรบ้างคลิปนี้ไม่มีลูกค้า
ใช่ไม่ได้ตังค์นะ
ไม่
แต่ได้แต่งงานนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมอะไม่มีอำนาจพอที่จะรวมทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน และพามาอยู่หน้ากล้องพร้อมกัน แต่บิวทำได้ ก็เลยต้องให้บิวเป็นคนจัดโบไม่งั้นโบก็ติดเรียนเฮียไม่งั้น เฮียไม่มาหรอกแล้วก็จะบอกว่าโรงแรมซุ้มทั้งหมดอะผมออกหมดเลย
โอ้ยขอดูหน่อยขอดูแหวนหน่อย โอ้ยถึงแล้วเวลานี้กูเพิ่งถามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
แล้วใครเลือกชุดให้แจ้พี่นิน
จะเลือกเองพอเราเป็นลูกค้าเนี่ยข้อดีคือเรากำหนดได้หมดคุณบิวใส่ชุดสีขาวเท่านั้นหรือว่าคุณบิวต้องถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกเท่านั้นอะไร
ก็สรุปแล้วคือที่จัดมานี่ก็คือมาแต่งงานโดยมาขอเป็นเจ้าสาวโดยเฉพาะ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะแต่งอ่ะ
ทำไมต้องเลือกเป็นที่นี่อ่ะ
ก็รู้สึกว่าทะเลพระอาทิตย์ตกสวยดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะขอที่กรุงเทพหรืออะไรก็ ไม่น่าจะ ดีเท่านี้
แม่เข้าไปหน่อยเร็วแม่เข้าไปอวยพรหน่อยเร็วแม่เร็ว
อันนี้ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ม้าก็รอมานานอะไรเงี้ยในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่เอ็นดูผมเหมือนกับ
เหี้ย
โอ้
ไม่เคยร้องไห้เลย
เหมือนกับเป็นคนในครอบครัวจริงๆ
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ภูมิใจตรงนี้ เพราะว่าม้าเขารอวันนี้มานานแล้วแบบ ให้มีวันนี้ คนเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะแบบอะไรจะเกิดขึ้นจะช้าหรือจะเร็วก็ต้องแต่งงานเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่มีความสุขแล้วก็ยอมรับธนินมาตั้งนานแล้วว่าเป็นลูกชายคนหนึ่งก็มาก็รอวันนี้มาก็นานพอๆกับที่ทุกคนได้รอนั่นแหละมาก็ดูธนินมาแบบเขาเป็นเด็กที่แบบรับผิดชอบทำงานหน้าที่การงานก็มั่นคงแล้ววันนี้อ่ะ เป็นวันที่มามีความสุขมากที่สุด เพราะว่าธนินได้ขอบิวแต่งงานแล้วก็ดีใจที่สุดดีใจที่สุดครับดีใจครับ
Leave the light on for me, well, honey, let me down slowly. I've never been a dreamer till I met you. I know I don't deserve it, but honey, I mean it. I've never been a dreamer till I met you.
แจ้เซอร์ไพรส์ไหม
มาก
คาดเดาอะไรได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอถึงแม้ว่าเห็นซุ้มแล้วก็ยังไม่รู้หรอ
เก่งมากไม่รู้ไม่รู้
ฮะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วทุกคน นี่
และวันนี้ก็จบลงด้วย Happy Ending แหวนจ้า
เสียงสั่นเลยอะทุกคนตอนพูดอะ <laughs> ตลกมากแล้วคุกเข่าโคตรนานตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่นะครับทุกคน
แล้วกูจะโฟกัสอันนี้
เป็น moment พระอาทิตย์ตกเนาะที่นี่เอาจริงๆสวยมากเลยขอบคุณเกาะมันนอกด้วยที่ช่วยประสานงานให้นะ ขอบคุณมากเลยครับใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะสวยมากเลยทุกคน อ่ะทุกคนครับตัดภาพมาอีกหนึ่งวันเรียบร้อยตอนนี้ทุกคนกำลังพักผ่อนเดี๋ยวรอกำลังจะกลับเข้าฝั่งเนาะออกจากเกาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เช็คเอาท์อะไรเรียบร้อยแล้วเป็นไงแจ้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
รู้ป่าวว่าตื่นเต้นมากเลยแล้วแบบบอกใครไม่ได้หรือแม้กระทั่งเวลามีเหมือนกับบิวเขาเห็นคนโดนขอแต่งงานอะไรเงี้ยไอเราอ่ะก็แบบเก็บความลับอยู่ข้างในจะแบบอยากพูดพูดไม่ได้พูดไปหรือจะแยบอะไรนิดนึงก็กลัวความแตกเราก็เก็บไว้
จะบอกว่าถ้าใครอยากดูเหตุการณ์ที่มันดำเนินไปทุกอย่างอ่ะให้ดูคลิปบิวแต่ถ้าใครอยากดูเหตุการณ์ที่มันเป็นเบื้องหลังของคลิปทั้งหมดให้ดูคลิปธนิน
เซอร์ไพรส์ก็คือคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่เห็นแผนการเห็นการวางแผนคลิปบิวก็จะเป็นในมุมบิวว่าในวันนั้นนะบิวเห็นอะไรบ้างลองไปดูคลิปบิวด้วย
ต้มจนเปื่อยใช่ พูดตรงๆนะ ถ้าจะโกรธธนินอย่างหนึ่งคือแบบเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก
เออ
แล้วบิวอะท้องเสีย
เออใช่
ไม่พอกินข้าวไม่ได้อีกเพราะท้องเสียมาหลายวันแล้วอะ
ใช่ คือบิวไม่มีแรงแล้วตุยอ่ะนอนหลับ
แล้วเมาเรือเพราะว่าบิวเป็นคนเมาเรือแล้วบิวกินยาแก้เมาเรือไปแล้วบิวแบบน็อกมากแล้วรู้ป่ะปกติบิวมาเที่ยวไหนอะบิวไม่เคยนอนเลยนะ
เออ
เนี่ยมาถึงปุ๊บขอนอนก่อนนอนก็นอนได้ครึ่งชั่วโมงเพราะว่ากลัวถ่ายงานลูกค้าไม่ได้แบบกลัวตื่นมาแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งเงี้ยไม่ได้
แต่ว่าเราก็คือวางแผนมาแล้วนานเนิ่นนานอ่ะมันต้องเป็นวันนี้ยังไงเราก็ปล่อยมันผ่านไปไม่ได้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามพวกเราแล้วก็คอยเชียร์มาตลอดเนาะก็อย่างที่เราบอกในคลิป Q&A เนาะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้มาถึงนะทุกคนก็รู้พร้อมๆกับเราแน่นอน
โอเคทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ
ร่วมยินดีกับเราทั้งสองคน
และเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปโอเคทุกคนขอบคุณมากๆครับที่ติดตามและเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปบาย
โอเค ค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะบาย